สบายดีทุกคน มื้อนี้มาเฮ็ดเมนูตามใจเจ้าของก็คือข้าวผัดไข่
นั่น
<laughs> เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ว่าเฮ็ดง่ายกินง่ายอยู่ง่าย ไผกินยากแหน่เขาก็บ่อยากเนาะ แต่ว่าเราสบายกินได้สบายสบายทุกคน แบบบ่มีหยังผัดใส่ข้าวธรรมดาก็โอเคแหละทุกคนกินได้ ที่มาของเมนูนี้ก็มาจากความขี้คร้านของเรานี่ล่ะเนาะ ทำอิฐว่าสิ เอ่อ นึ่งข้าว ข้าวก็มาเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่าขี้คร้าน <laughs> ก็เลยเห็นข้าวในหม้อหุงข้าวเนาะ ก็เลยเอามาผัด ก็บ่มีหยัง มีแต่ไข่กับผักกาดก็ซื้อมาห้าพันกีบ ห้าพันกีบ แต่ว่าได้ส่ำนั้นแหละ เพราะว่าซื้อสองสามมื้อแล้ว <laughs> ไข่ก็ใส่สามหน่วย แล้วก็มีแต่กระเทียม น้ำมัน ไข่ เหลือนั้นก็เครื่องปรุง งบประมาณสิบพันกีบเนาะ กินได้สามคนพู้นได้ ถ้าว่านึ่งข้าวมาก็กินกับทอดไข่คือเก่าหั้นนะ ก็เลยว่าอะลองเปลี่ยนเมนูมาเป็นข้าวธรรมดามาเป็นข้าวผัดซะหั้นนะ วิธีเฮ็ดของเราก็แสนง่ายทุกคน เริ่มจากการเอาน้ำมันมาใส่หม้อแล้วก็เอากระเทียมลงเจียวให้มันหอมหอมแล้วก็เอาไข่ตอกใส่ประมาณสองหน่วยเนาะทุกคน ให้มัน อ่า ให้มันแตกหั้นแหละ เราก็คนให้มันแตก จากนั้นไข่แห้งแล้วเนาะ เราก็เอาข้าวใส่ เราก็คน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 ให้ ให้ข้าวหั้นน่ะแตก แล้วก็ปรุงบาดนี้หั้น เครื่องปรุงของเราก็สิมีน้ำมันหอย เกลือ เอ้ยบ่แม่นเกลือ น้ำมันหอย น้ำตาล แป้งนัว คะนอ แล้วก็ซอส อิสัง น้ำซีอิ๊วหั้นนะเราใส่เครื่องปรุงเรียบร้อยเนาะ
หลังจาก
เราก็คนคนคนให้มันเข้ากันแล้ว เราก็มาใส่ไข่อีก ทำอิฐว่าสิใส่จักสี่หน่วย แต่บ่ใส่ รู้สึกว่ามันหลายโพดหั้นนะ ก็เลยว่าใส่แต่สามหน่วยเนาะ ตอนทำอิฐก็ใส่สอง ต่อมาก็ใส่อีกหนึ่ง แล้วก็มาผัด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 จนมันกะว่ามันแห้งหั้นนะ เราก็ใส่ผักลงไป ใส่หมากเล่นลงไป ผักสุกเราจั่งใส่หมากเล่นเนาะ เพราะว่าเราบ่มักหมากเล่นแบบมันเละหั้นนะ ส่ำนี้ก็คือจบทุกคนว่าเฮ็ดกินมื้อนี้นี่บ่ได้ปรุงเพิ่มเลย
แต่
ใส่ส่ำนั้นก็คือพอดี จบเลย โคตรแบบ อื้อ เป็นครั้งแรกที่ว่ากินแล้วบ่มีการเติมอิหยังแบบพอดี พอดี พอดี พอดีงามหั้นนะทุกคน ข้าวผัดไข่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า อันนี้คนชิมเรา ชิมจักคำหนึ่ง ใส่ถาดเดียวเลยทุกคน บ่ได้ใส่จาน กินนำกันเลยนะ ชิมไปคำหนึ่งยกโป้ให้แสดงว่าแซ่บ เราก็ลองชิมคือกัน คำที่หนึ่งบ่คัก เอาคำที่สอง มันก็โอเคได้ทุกคน กินแบบนี้ กินสบายสบาย กินแล้วก็นอน บ่แม่นกินแล้วนอนเนาะ กินแล้วก็ลงเวียกคือเก่า เพราะว่ามื้อนี้ลูกค้าเข้าค่ำทุกคน มาปิดคลิปด้วยน้องหมาน้องฟาย บ๊ายบาย